คันนี้ รอบเดือนเบา แล้วก็ ความเร็วไม่มากนักนะครับ ก็ขี่ได้เรื่อยๆไม่เกิดปัญหานะครับแต่เมื่อต้องการความเร็วต้องการเร่งแซงนะครับแล้วบิดแช่ความเร็วไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีอาการวูบคือน้ำมันไม่ลงนะครับ ซึ่งผมทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทำให้ดูแล้วว่า ในบางครั้งรอบเดินเบาก็ ไม่ไหล แต่ที่ชัวร์ๆเลยนะครับก็คือรอบเดินเบาไหลบ้างไม่ไหลบ้างแล้วก็รอบสูงเนี่ย ช่วงจังหวะเร่งกระทันหันช่วงบิดแช่เนี่ย น้ำมันจะไหลค่อยถึงไม่ไหลเลยนะครับ ซึ่งก็จะไปเข้ากับ หลักการนะครับ คือเมื่อคันเร่งเปิดเยอะ หรือช่องทางใหญ่แรงดูดมันจะน้อยนะครับผสมกับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่มันเป็นของเทียมด้วยมันก็เลย ทำให้น้ำมัน ไหลลงไปไม่พอเพียงนะครับ เครื่องจึงมีอาการวูบแล้วก็ดับนะครับ